สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดข้าวคลุกกะเพราไข่ดาวเนาะจ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็ตำพริกจ้า ตามด้วยกระเทียมจ้า ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอตำพริกเรียบร้อยแล้วจ้า มาตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปจ้า ช่วงนี้น้ำมันหมูจะแข็งจักหน่อยจ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ พอน้ำมันหมูละลายแล้วจ้า ทอดไข่เลยค่ะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ มาผัดกะเพรากันเลยค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียมที่ตำไว้เนาะจ้า ใส่กระทะอันเก่าละจ้า น้ำมันอันเก่าละจ้า ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยค่ะ พอหมูของเราสุกแล้วก็ตามด้วยพริกหยวกเนาะจ้า เล็กน้อย ขอโทษขออภัยในการถ่ายเด้อจ้า ถ่ายผิดพลาดจักหน่อยจ้า ปรุงรสด้วยจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า ตามด้วยรสดีเด้อจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ พอทุกอย่างแซ่บแล้วจ้า ตามด้วยข้าวสวยของเราเลยค่ะ เอาไปผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ข้าวคลุกกะเพราจ้า เด็กๆชอบกินจ้า ตอนเช้าจ้า กับข้าวลูกๆค่ะ เสร็จแล้วจ้า ข้าวคลุกกะเพราของแม่พลอยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของแม่พลอย ขอบคุณมากๆค่ะ